ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริการ่วงหนักเพราะภาษีของทรัมป์ แต่นี่คือเหตุผลที่น่าเข้าซื้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุน เพราะนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น จุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย ตลาดหุ้นกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่รุนแรง นักลงทุนทั่วโลกต่างตื่นตระหนกเมื่อเห็นดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และ NASDAQ ร่วงลงอย่างหนัก เหตุการณ์นี้เกิดจากอะไร คำตอบคือภาษีศุลกากร ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่มีต่อเม็กซิโกและแคนาดา ภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผลกระทบที่ตามมา ประธานาธิบดีทรัมป์ได้ประกาศว่าจะเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าจากเม็กซิโก และแคนาดาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลให้เกิดความกังวลอย่างหนักในตลาด นักลงทุนหวาดกลัวว่ามาตรการนี้จะกระทบต่อเศรษฐกิจสหรัฐ เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อจะพุ่งสูงขึ้น เพราะสินค้านำเข้าจะแพงขึ้น ภาคอุตสาหกรรมจะได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะรถยนต์ที่ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้น อัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลาง Federal Reserve อาจไม่ลดลงเร็วๆ นี้ ทำไมถึงมองว่านี่เป็นโอกาส แม้ว่าตลาดหุ้นจะร่วงลง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายใน สอง สัปดาห์ และ NASDAQ ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด แต่นี่น่าจะเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ เพราะ หนึ่ง นี่อาจเป็นเพียงเกมการเมืองเท่านั้น ทรัมป์มักใช้กลยุทธ์การข่มขู่เพื่อกดดันประเทศคู่ค้า ในอดีตเขาเคยขู่ว่าจะปิดรัฐบาล แต่สุดท้ายก็เป็นแค่ขู่ โอกาสที่เขาจะขึ้นภาษีเต็ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมีน้อยมาก สอง ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มขึ้นในระยะยาว จากสถิติแสดงให้เห็นว่าหลังจากธนาคารกลางลดอัตราดอกเบี้ย ตลาดหุ้นจะปรับตัวขึ้นเสมอ เช่น หนึ่ง ปีหลังจากปรับลดดอกเบี้ย ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มักจะเพิ่มขึ้นราว สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ ห้า ปีหลังจากนั้น ตลาดหุ้นมักจะขึ้นถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือสถิติที่ผ่านมาแล้ว สาม ลงทุนอย่างมีแผน ไม่ใช่อารมณ์ เช่นการซื้อกองทุน อี ที เอฟ ที่ลงทุนใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย และไม่ควรทุ่มเงินทั้งหมดในครั้งเดียวอย่างเด็ดขาด แต่ทยอยซื้อเพื่อลดความเสี่ยง และคุณถือทองคำหรือ Gold และเงินหรือ Silver เป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตโฟลิโอ เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากตลาดหุ้น ด้วยเช่นกัน แล้วตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง ท้ายที่สุดแล้ว ตลาดหุ้นมีแนวโน้มที่จะฟื้นตัว แม้ว่าระยะสั้นอาจมีการปรับฐาน แต่ในระยะยาว เงินเฟ้อ และนโยบายของรัฐบาลจะผลักดันให้ราคาหุ้นสูงขึ้น หากคุณเป็นนักลงทุนระยะยาว อย่าหวาดกลัวกับข่าวร้ายระยะสั้น แต่มองหาโอกาสในการลงทุนอย่างชาญฉลาด คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน เป็นเพียงข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้น นี่ไม่ใช่ Financial Advice ขอบคุณที่ติดตาม StackSat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.